ไม่รู้เลยว่าไปตามมาเค้กมา
Happy birthday Happy birthday
พี่ก็ลงก่อนพี่ก็ลงก่อน Happy birthday to
ให้ถูแล้วอย่านอน
สวัสดีครับ
you
วันนี้วันเกิดกระผมคร
Happy
ขอัเป่าด้วย
บ
birthday to you Happy birthday
Happy birthday
เอาส่งไปเจ้า
Happy birthday Happy birthday
Day to you
อ่ะเตือนอธิษฐานก่อนอย่าเพิ่งเป่า
อธิษฐานก่อน
อธิษฐาน ยกยก
เนี่ยเฮ้ยอย่าเราอย่าเพิ่งป่านะ
อ่าเนาะ
อ่ะเป่าเลยอ่ะ
ขอให้
อ่ะเป่าพ่อพี่เติร์กโอเค
เย้
เปิดไฟ เปิดไฟ
จะได้เปิดเองเดี๋ยวเพิ่งกินนะ
เปิดไฟพี่ติ๊บ
เอ้
ฮะ
ยเค้ก
ไม่ให้เอก็เลยจะให้อยู่บอก
เปิดพัดลมซะ
มีสีอะไรบ้างอะ
อุ้ย ให้อยู่แต่เขาน้ำ
สีอะไรบ้าง
หากินเองบอกไม่อยู่ดอก
Happy birthday ยาโกโก้
ถ้าเขาน้ำหากินเองก็ไม่อยู่ดอก
ยาโกโก้
ก็เลย
อ้าว
ก็เลยเห็น
ขอเขียว ขอนะจิ๊ดเนี่ย
แม่อันอันนี้มันชื่อหนูนะน่ะ
อย่านะ อย่านะ
อันนี้มันชื่อหนูนะ
ชื่อว่าอะไรใบตองเหรอ
ไปตอง
นี่
ไหนไหนไอ้นางไหน
ไม่ปากแตกเจ็บไหม
ถ่ายรูป
Happy Birthday นะจ๊ะบอก Happy Birthday นะจ๊ะ
ไหนไหน ต่อ
Happy Birthday นะจ๊ะ
Happy birthday to you
ไปตัดแล้วไปตัดแล้วไปหาถ้วยมา
เทปะเทปะเท
มามาเนี่ยแม่จ๋าตัดแล้วเด้อเนี่ยมาเร็วๆนี่ดู
ยิกเลย
นี่นี่แม่จ๋าตัดแล้วนี่
แข่งลงนะ
ดูแม่จ๋าตัดเนี่ย เออเอาไว้ตรงไหนเทียนไว้ตรงไหนเทียนไว้ตรงไหน
เอาไว้ตรงนี้ในกล่อง
เอาถอดถอด
เอออะไรอีก
เอาถอด
ทอดทอด
อ้าว
แล้วก็ตามถึงไหนอย่างมาก
โอเคหนูไปเอา
อนุ
โอ้
หนาเอาจานกับช้อนหนูมา
อาจารย์มาอาจารย์มา
พอกระติบล่ะ
ไม่รู้
ไอ้ผัวมันตำ
เอากระติบไปเอาปะ
ถ้วยไปลุง
หนูเอาอันนี้ของหนูนะ
บ้านนี้นะ
เอ้วหัว
อร่อย
สวยมาก
โอ้มือมาจุ่มไหนจุ่มก็เทส
จริง
ไปเอาถ้วยก็บ้านมา
โอ้ โอ้ยคอ
เค้ก เค้กสีอะไร เค้กสีอะไร
สีอะไร
สีขาว
เห็นที่มันกินขนมปังรู้ว่าไม่เคยได้กิน
สีขาวแล้วสีอะไรด้วย สีขาวภาษาอังกฤษว่าไง ภาษาอังกฤษว่าไงสีขาว
สีขาวว่าอะไร
กินเอากินเอากิน
พิง
ว้าย pink สีชมพูอ่าตายแล้ว สีชมพูไงสีชมพู
คิด
อย่าพึ่ง
ถามมากม่วงถามมากม่วงแล้วเลิกแล้ว
อย่าพึ่ง
ว้า
คนถามน่ะเลิกแล้ว
เออ อร่อยไหม
อร่อย
อ่ะอ่ะชิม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 เอออร่อยไหม
เอาเอาไปนั่งไปนั่ง
ชิมชิมชิม
อร่อยไหมชิม
มามาเยี่ยมทำมือด้วยทำมือด้วย
ใจคอจะเอาปอนนั่นไงในจานนี่ใส่
อร่อยไหม เยี่ยมเว้ ย
เยี่ยมเยี่ยม
โอ้น่ากินจัง
มันเหี่ยวป้า
ไปบ้านเลยเนี่ย
เลย
น่ากินจังเลย
แม่
อืม
โทรศัพท์อยู่ก็ไม่ขิม
มากระเทียบเทียบอ่ะกิน
อาทิตย์เกณนะพอตรงนี้ได้ถ่ายรูปอาเกนอาเกนกันกินกัน
คำใหญ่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 นะคำใหญ่นะ
เยี่ยม อ่ะทำมือด้วยทำมือเยี่ยมเออ
คำใหญ่นะคำใหญ่นะ
แล้วก็ยังมีคนยังไม่ค่อยใส่ค่ะ
คำใหญ่นะ อ้าว โอ้ติดปาก
อร่อยอร่อย
แซ่บบ่แซ่บบ่
ปลาในตู้เย็นเหลือตั้งหลาย
มีอะไร
แซ่
ตัวเด้อ
เบื้องว่าไม่เลย
บบ่
จะทำไหมก็ทำกินนะ
แซ่บอีหลีบ่
มีอะไรเบื้องที่ว่า
อือ
อีหลีจังใด
ไม่เลย
หลายตัวมันจะนะ
มีอะไรบ้างที่ใบตองไม่ลอย
แซ่บบ่
ตัวสองตัวก็กินหมดตัวหนึ่งเหลือ
อร่อย
แซ่บบ่
ตัว
เย้
แซ่บบ่
แซ่บค่ะ
ไม่เห็นว่าพ่อจ๋า
แซ่บหลายบ่
ลองดู
ใส่กล้วยเขาขายได้แล้วคำ
แซ่บ
อืม
ใสอยู่มาให้
หลายบ่
แม่ย่ารอไปบ้านกับพี่กินเล่นนะ
เดี๋ยวมาไปล้างในตู้
ไอ้ป๋องมันเดินมาบอก